อยู่รอดในยุค เอ ไอ ต้องไม่แค่ทน แต่ต้องแกร่งขึ้น ในยุคที่ เอ ไอ กำลังเข้ามาเปลี่ยนทุกอุตสาหกรรม ตลาดหุ้นผันผวนทุกวัน และโลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คนส่วนใหญ่พยายามอดทน พยายามอยู่รอด แต่ในหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่า Antifragile กลับบอกว่า แค่อดทนมันไม่พออีกต่อไปแล้ว ในโลกนี้สิ่งมีชีวิตมีอยู่ สาม แบบ แบบแรก Fragile เปราะบาง เหมือนแก้วไวน์พอโดนกระแทกก็แตกสลาย แบบที่สอง Robust มั่นคง เหมือนก้อนหิน โดนแรงกระแทกแค่ไหน ก็ไม่พัง แต่ก็ไม่โต และแบบสุดท้าย Antifragile สิ่งที่ยิ่งโดนกระแทก ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เหมือนระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย หรือไฮดราในตำนาน ตัดหัวหนึ่ง งอกขึ้นสอง คนที่เป็น Antifragile จะไม่กลัวความโกลาหล แต่ใช้มันฝึกตัวเองให้เก่งขึ้น เวลาคนอื่นกลัว เอ ไอ แย่งงาน พวกเขาเล่นกับ เอ ไอ ทดลอง ล้มเล็กๆ แล้วเรียนรู้เร็วกว่าใคร พวกเขาไม่ได้หนีอนาคต แต่สร้างอนาคตจากความไม่แน่นอน อยากเป็นแบบนั้นไหม เริ่มได้ด้วย สาม อย่าง หนึ่ง. จัดสมดุลชีวิตแบบบาเบล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยสุดขีด สิบเปอร์เซ็นต์เสี่ยงสุดขีด แล้วเรียนรู้จากมัน สอง. ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นแทนที่จะเพิ่ม ลดหนี้ ลดพิษ ลดสิ่งที่ทำให้เรากลัว สาม. ล้มเล็กๆ ให้บ่อย เพราะความล้มเหลวเล็กๆ คือวัคซีนที่ทำให้เราทนต่อวิกฤตใหญ่ สุดท้าย อย่าเป็นแก้วไวน์ที่รอวันแตก อย่าเป็นก้อนหินที่ได้แค่อดทน จงเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่ใช้ความโกลาหลเป็นเชื้อเพลิง แล้วคุณจะไม่แค่รอด แต่เติบโตในทุกวิกฤต